จะตั้งอย่างเดียวเลย record แล้ว
อาจารย์
มึงจับเลยกล้องอ่ะ
พี่ record ให้แล้ว ตั้งอย่างเดียว ซูมไปที่ปลาเดี๋ยวกูงัดให้มันลอย gripper เริ่มลอยแล้วรีบยังไงได้รีบจับเลย ถ้าสามารถจับได้จับก่อน
มี10ว่ะพี่น็อต
ผมว่ามี10พี่น็อต
มี10มี10
มี7แล้ว ตอนนี้นะฮะเป็นช่อนเลนะครับแต่ไม่รู้ว่าไซส์ไหน นะฮะ โดยอาจารย์น็อต คือแล้วเว้ยคือแล้วเว้ยหยุดมา
โอ้ยเอ้ย
พี่ไม่มีขอเอาผืนนี่
ไม่มีของเอายาก gripper อย่างเดียว
คัน
เต็มเมี่ยงเลยพี่น็อตสบายหายห่วงผมจับหางอยู่ไหม
เต็มเลยใช่ไหม ไม่อยู่มึงเอาไม่อยู่หรอก
จับหางไม่อยู่หรอกสะบัด
ผมมาจับปลาบึกมาเยอะนะ
เอาไม่อยู่
ไปพักนึงอะครึ่งชั่วโมงลอยคอรอเลย
เมื่อกี้ก็อัดไปหลายนาทีแล้วนะ
เย็ดแม่10 กว่าด้วยมั้ง
10 กว่า แต่ของไม่ได้เอามา
มันมีคู่นะมันมีเพื่อนด้วยนะ ที่ gripper จะจับอยู่ว่ากูแม่งโคตรไม่มัน
จับแล้วเหวี่ยงขึ้นเรืออย่างเดียวอะ
gripper ใหญ่ ไม่ได้มาใช่ไหม
gripper ใหญ่ไม่ล็อกไอ้นี่ล็อกดีกว่า
10 กว่านะ10กว่า
พี่น็อตเล่นให้น่วมเลยไม่หยุดหรอกเจ็บเต็มเงี้ยง อย่าให้ขาดอย่างเดียวนี่ โหดสัตว์อะ โหดจัดสัตว์ร้องเลยเนี่ย
ผมว่าเบ็ดมันไม่เข้าเนื้อนะพี่น็อต
เหมือนไม่เข้าเนื้อต้องตึงอย่างเดียวอย่าหย่อน
แล้ว
กิฟ
เดี๋ยวแม่งขึ้นมาก็รู้ วัดดวงแม่ง หัวลอยๆได้อะ แต่ของไม่มีไม่เคย
ต้องจับเร็วเลยอะปุ๊บ
แต่ของไม่ได้เอามา
โห
ไม่ใช่ หมดแล้วเนี่ยหมดแรงแล้ว
คนก็จะหมด
ใครบอกของทำหน้าที่
ให้เบรกทำหน้าที่มันเลยไม่ต้องไปยุ่งมันเลย
ไซส์10 10แน่ๆ10
โอ้โหว่าสิ เป็นแค่สถิติใหม่แล้ว โอ้โหใหญ่ใหญ่จริง
ผมนี่ขอคารวะเลย
มัน gripper นิดเดียว ตายยากตรงช่วงนี้นี่มันอ้าได้ไม่เยอะมึงนึกออกปะ
gripper มันก็ใหญ่อะไรแต่ปลามันใหญ่เกิน
จับหางพอไหวพี่น็อต
ไม่ได้ สะบัดเอาไม่อยู่หรอก
ให้กูจับปลาบึกได้วะ
หาปลาบึกเชี่ยช่อนคนละอย่างกัน
ถึง 50 เลยนะมึง
ขนาดสับของยังกระเด็นขอยังกระเด็นเลย
อันตรายเดี๋ยวมันสะบัดใส่ เสี่ยงเอาสวิงไหม
เออหวิงดีกว่าหวิงดีกว่า
สวิงดีกว่าอย่างน้อยถ้ามันเข้าไม่เข้าไม่รู้อย่างน้อยให้มันติดให้มันอยู่ในถุง
วิ่งเหยื่อติดนะ เอาหัวทิ่มเข้าจับหางขึ้น
มึงช้อนปะหรือมึงจับหาง
มึงช้อนมึงต้องช้อน
ไม่อย่างน้อยหัวมันทุ้งลงไปนะพอ
เอาหัวทุ่งเข้าไป
ที่เหลือง่ายแล้ว
ว่าหวิงเนี่ยลุ้นสุดแล้วไอ้เหี้ย อย่างอื่นกูหมดสิทธิ์จะ gripper size 10อย่างเงี้ย ไม่รอดแล้วดานเนี้ย
สวนเลย สวนหัวมันเข้าไป ไม่รอดแล้ว แม่มีลม สวนเอาหวิงสวนหัวมันเข้าไปเลย
ให้เข้าเอามาเข้าข้างๆนะแล้วก็เอาหวิงสวนแล้วมึงจับหางอีกทีนึงเว้ย
เชิดหัวลอยๆแต่มันต้องหย่อนหน่อย
มึงจับหางอีกทีนึงอ่ะ
มันต้องหัวเชิดกว่านี้
เนี่ยมันไหลจังหวะที่มันไหลมันสวน
มันต้องเชิดกว่านี้พี่น็อต
เดี๋ยว
ให้มันวนอีกรอบ เนี่ยมันวนอีกรอบ เนี่ยจังหวะนี้เตรียมตัวนะ โอ้โห
โอ้ยเจ็ดแม่
ระวังระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไหมเอาไหม
ตื้นแรงสวิงไหม
หญิงตื้น
หมดแล้วมันหมดแล้วน่ะ หมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เข้าถึงครึ่งตัวหวิง
นั่นแหละพอได้ยัง
ไม่ต้องรีบยกเลยให้มันเข้าไว้ให้มันเข้าอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตาก็ฝังแน่นไม่ต้องห่วง
อ๋อเบ็ดสองตาเนี่ย
ให้หัวมันเข้าไป
ได้เว้ย
จับ ระวัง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  ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ไม่ต้องรีบยก
ให้เข้าอาจารย์ต้องช้อนประมาณตรงเนี้ยแล้วมันจะคว้าหางได้เว้ย
ทุบแล้ว ไม่ต้องรีบยก
มึงต้องช้อนด้วยกูอะคว้าหาง
ให้มันล็อกให้มันล็อกอยู่ในวิ่งอย่างเดียวให้หัวมันคล้องไปอยู่ในวิ่ง
ถ้ากูคว้าสองหางกูคว้าได้ กูคว้ามือไม่เดียวไม่อยู่ใหญ่เกิน ไม่ใช้หัวชิบหายเนาะ เดี๋ยวจะทำการปล่อยนะครับเพราะเราเป็นการตกปลาแบบอนุรักษ์
เอาเก่ง ไม่ต้องรีบยกไม่ต้องรีบยก ให้มันทุ้งในนั้นแหละให้มันทุ้งอยู่ในนั้นให้มันทุ้งอยู่ในนั้น ให้มันทุ้งไป
จับ
ให้มันทุ้งไปให้มันทุ้งไปให้มันทุ้งไปไม่ต้องรีบยกไม่ต้องรีบยก
ได้ละ จับหางขึ้นโอ้โห
จับเลย โอ้ย
เว้ย
เหยียดมา
ในที่สุด
โหดสัตว์
โอ้โห
โหดจัดสัตว์เหมอ เป็นไงฮะช่อนเลตัวนี้นะครับอาจารย์น็อตได้ โหดจัด
ดูขนาดหน่อยฮะ
ดูขนาดหน่อย เท่าขาเลยทีเดียว
โอ้โห นี่ติด10ครับติด10โอ้โห
ใช้โหด
ผมนี่ยอมเลยอ่ะ
มึงยอมตั้งแต่ตัวแรกแล้วได้ข่าว เย
เย็
ด็
ด
ได้สัตว์
โอ้โห มือสั่นแล้วเนี่ย โอเค
เอาสวิง
เราจบกันแค่นี้นะฮะ
อะไร
ยอมฮะยอม
ตีหัวพี่น็อต
เดี๋ยว